Yeah.
ไม่เริ่มอ่ะ
น้องลงหลัง
กินลิ้นวัว
น้ำอะไรอะ
น้ำอะไร
มันน้ำ
ร้านนี้ไม่กดดันเนาะ
ฮะ
ร้านนี้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะก็เลย
ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
กดดัน
กินพร้อมยัง
อร่อยไหม
เนื้อมันหนึบ
เข้าเลย มิน
เอาเลย ชิมเลยไหมอ่ะ ปัด เอาตรงเมื่อกี้ไม่ได้เหรอบุ๋มอ่ะตรงเนี้ยโอ้ตรงนี้สวยมากเลยนะเธอ
ดอกไม้หรือคนใบไม้หรือคนคะ
คนสิคะ
จะบ้า
นี่ค่ะสวยนี่ก็ไส้หมูค่ะ
ได้หมูแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพามาดูห้องกันนะคะ ก็ ห้องก็คือจะไม่ได้ใหญ่เนาะ เตียงเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นแบบทีวีจมจ่อยมากเลย นี่มีตู้เย็นให้ด้วย ตู้เย็นมีอะไรให้บอก แฮะ ไม่มีอะไรให้สักอย่าง น่าจะไม่ได้เปิดเครื่องด้วยซ้ำนะคะ แล้วอันนี้ก็โต๊ะทำงาน มันเป็นแบบ business hotel อะเนาะ มันก็เลยจะ มิได้มีอะไรขนาดนั้น เพราะว่านี่คือเหมือน APA เดะแต่ว่าเก่ากว่า และอุปกรณ์ของใช้ก็คือไม่จัดหนักจัดเต็มเท่า APA คือแบบ อ๋อแล้วที่นี่ไม่มีหมวกคลุมผมให้เหรอ
ขอไหม
เออเดี๋ยวลองถามเขาว่ามีให้หรือเปล่า
<laughs>
เออ มันถูกกว่าเยอะไหม เข้าใจได้โอเคค่ะแล้วก็นี่ก็เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นทั่วไปที่จะต้องมีตรงนี้นะคะ ก็โอเครวมๆก็ใช้ได้นี่ก็มีพวก ผ้าเช็ดตัวอะไรให้เรียบร้อยออกมาก็ ส่องกระจกเอะอะเบาๆนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เอามาแขวนไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วค่ะห้องกรุบกรุบกริบกริบน่ารักใสๆเวอร์ เปิดแล้วนะ
จะเริ่มละ หายากอยู่
ข้อไหนไม่เข้าพวก
นี่เราก็โอเคแล้ว happy ซุป มาดิ ตักมาดิ ดูแลเด็กปะ
12 14
ได้14นะ
ทำไมอ่ะก็ไม่ได้เอามันใส่ใน
วางถาด
วางในถาด
ไหวอยู่นี่แอปไม่เหนื่อยอยู่ แอปไม่หอบ
ติดเหนื่อย เหนื่อยตรงไหนเนี่ย อันนี้ไม่ถึง ไม่เหนื่อยกว่าตอนนู้นอีกนะ
ดื้อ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 
โอ้ เก่งกว่ากูอีก
อืม <chuckles> มีคนทำด้วยทำหมดเลยทำนะทำหมดเลยเพื่อนลุงลุงไงเพื่อน
สูงหน่อย
น่าอุ้ยอย่าถ่ายเห็นถุงเท้าอย่าถ่ายเห็นรองเท้าดำแล้ว
ใหญ่มากมาก
ตู้เย็นเหรอ
ใหญ่กว่าหน้า
เย็นปะ
เย็นอันนี้เย็น แล้วอันนี้เอาไปทำอะไรออกมา
ใหญ่มากขอถ้วยช้อนมา
เอาอะไรคะ
แต่ของหวานสู้ตาย
มันเยอะมากค่ะคุณผู้ชมเนี่ยมันใหญ่กว่าหน้าอีกเนี่ยคุณผู้ชม
แต่ของหวานสู้เขาจะบังคับสั่งคนละก้อนไหมอ่ะ ไม่ใช่ปะ นั่นไหมอ่ะพุดดิ้งอ่ะเอ้ยแพนเค้กอ่ะ
ได้ ありがとうございます ว้าว interesting อร่อยมาก
โอ้โห สูงไหมเธอ
อืม อร่อย เอาฟิว เขาก็เลี้ยวเปลี่ยนสองในสอง สี่
พามาชมออนเซ็น room นะคะ ช่องมันเป็นกระจกและอันนี้ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้แต่เราไปถอดตรงนู้นแล้วซ้ายมือตรงนี้นะคะที่มองอะไรไม่เห็นก็คือ เป็น อุ้ย เป็นห้องเข้าห้องน้ำแล้วก็ อุ๊ปส์ ห้องอาบน้ำที่นี่จะไม่ได้ใหญ่เพราะว่าเขาเอาไว้ให้อาบข้างล่างนะคะไปอาบในออนเซ็นแล้วก็ แปรงฟันตรงนี้ แต่ที่นี้ก็คืออันนี้เป็นห้องทานข้าวแล้วก็ เราไม่มีเตียงนะคะเพราะว่าเราจะต้องปูเองโดยการ นี่ เอาตรงนี้มาปูเองนะคะ แล้วมีทีวีกรุบกรุบกิบกิบที่นั่งเมาส์มอยอยู่ตรงนี้และก็ตู้เสื้อผ้าอันนี้เปิดไปเมื่อสักครู่ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันมาเนี่ยมันเป็นประตูทางออกใช่ไหม แต่ทีนี้ตอนนี้งงอยู่มีอีกห้องหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นห้องนอนเหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจริงๆเราจองแค่ห้องเดียวเพื่อนอน4คนก็ได้อ๋อมันน่าจะสำหรับแบบ Family Room อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้นะคะก็ภาพรวมห้องก็คือ Japan Traditional เวอร์นี่ให้ดูภาพห้องแบบมุมกว้าง นี่การน้ำร้อนอันนี้น่าจะฮีเตอร์ ส่วนทางนี้นะคะขี้เกียจเปิดไฟ ตู้เย็นบ่นี่ตู้เย็นแอบอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีพวกแบบอุปกรณ์ในการชงชาแบบ traditional ได้ด้วยนะเธอ ฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่างซึ่งไม่เห็นวิว ซึ่งไม่ต้องดูก็ได้วิวไม่เห็นเลย จบรีฟิลค่ะ
จะไม่ เพอร์ล่า
เธอล่ะ
ไปฟุกุโอกะที่แบบไป ดูดิ
ยิ้ม
นั่นเหลือยุเกะกับ
ยังไม่หมด
เหลือไก่เกี๊ยวซ่า
รัก
กัดปาก
เดี๋ยวนะ ขอบี้กับรัดกัน
น้องคนนี้แบบ best photographer
ต้องกัดเบอร์แล้วอย่าให้กัดนะ
โดนละ กี่เยนนะ300 กินข้าวแล้ว เอาได้ไหม น้องไม่ยอมกินข้าวปั้นอ่ะ
พักเลยอะ
อืม
อันนั้นของเราห้องเยอะกว่านี้เนอะ ดูทำหน้าดูทำหน้า ตื่นลูกชื่อจัง อ๋อใช่ชื่อจังคือตัว
ตบได้ยังที่บ้าน
รีวิวที่พักนะคะนี่เสร็จแล้วก็เข้ามาแล้วเราก็เขียนบัตรได้เลย ห้องก็คือเหมือนกับ APA เดะ layout ใกล้ๆกันนะคะก่อนไปดูห้องนอนมาดูห้องน้ำกันก่อน โอ้โห เหมือนกันเดะ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำเหมือนใหญ่กว่าอันนู้นหน่อย เออแล้วก็ โอ้แต่ว่ามีแชมพู มี face and body wash อะไรเรียบร้อยเลย แต่ว่าที่นี่จะไม่มีแปรงสีฟันให้ ไม่มีหมวกคลุมผมให้ ไม่มีอุปกรณ์ที่แบบ sanitary อะไรต่างๆให้นะครับ ต้องซื้อค่ะ ถ้าแปรงสีฟันอะต้องซื้อส่วนอันนี้ก็ กดชำระทั่วไป เตียงนอน รู้สึกว่ามันแบบแอบใหญ่กว่านิดนึงมีหน้าต่างด้วยนะคะ แต่ว่าทำไมวิวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> วิวไม่ต้องเปิดก็ได้ เนาะก็ฝั่งนี้อุ้ยมีกระจกให้ด้วยค่ะ <laughs> เราไม่ต้องพกกระจกมาเองเดี๋ยวหลังจากที่เราพกมานานโทรศัพท์นะคะโอ้กระจกอันนี้บานใหญ่มาก มีทีวีให้ด้วยตู้เย็นอยู่ตรงนี้เตียง <laughs> พอดีว่าเพิ่งได้ลองแมะลงเตียงนะคะ อยากบอกว่าเตียงแบบ โซแข็งเวอร์ เตียงแบบแข็งมากอุ้ย นาฬิกาแบบเหมือนห้องคุณตาเลยค่ะ ดึกดำบรรพ์นิดนึง ภาพรวมโอเคนะ ก็คือนอนได้ในราคากรุบกริบกริบนะคะ ถือว่าโอเคสะอาดมาก
เกียจะยังไง
อุ้ยอยากกินอันนี้
มาแล้วเอาถ่ายปะ
ถ่ายแล้วถ่ายอยู่
เอาเลย
อุ้ยน่ากินมาก
เออ มีเนื้อตรงกลาง
คืออันเนี้ยคืออันที่
ทำไมของพี่นิวมีเนื้อเอ้ยของเราก็มีเนื้อ
อันเนี้ยคืออันที่หนึ่ง นี่ก็หนึ่งเหมือนกันแต่ว่านี้แบบไม่เผ็ด
นี่แบบไม่ใส่
แต่ว่าเติมเอง อันนี้มันจะแบบที่เขาชอบเอาตะเกียบกรรไกรมาตัดอ่ะเขาตัดให้แล้วเมื่อกี้
เอามาตัดกันปะใช่ปะ
ว้า
ไม่เป็นเส้นเลยอ่ะ
ไม่กินกับอันนี้หมายถึงอันเนี้ย
อ๋อพาจอนเหรอ
กระจรอะกินกับไอ
โอเค
อันนี้เว้ย ไหนให้ทำอะไร
เปิดกันมา
ออกมาน่ากินมาก
ได้ เออทุรักทุเลอยู่นะมันคือไอติ
อะไร
ปี2เนี่ยฉันจะไปซื้อ16ละ
มีห้าด้วยใช่ไหม
รูกล้องข้างหลังมันมีกี่รู 3 รู เอ้าก็มี3รูทำไมมัน
เออ ข้างใน
เราสั่งของเราไปก่อนเนาะ
นี่เอาไว้จับเบอร์เกอร์กิน
เก็บตังค์เลยเหรอ
นี่เราหรือเปล่า
เสื้อเหรอ ไอ้ ดูดิ นี่ไงหน้า
อ๋อ
ไม่นะหน้าเราใหญ่ เราน้อยเดียว ปล่อยข้างนี้ไว้
ห้อง
เขาเย็น เป็นเหมือนร้านนั้นใช่ไหม
เบอร์เกอร์เมื่อกี้เหรอ
อืม
แกเหรอ
แย่ อากาศร้อน
คุณหนูเองทนไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้คุณหนูเองอยู่แต่ในห้องแอร์
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> กลุ่มคนผู้ถูกหลอก
青森市街から一番近いスキー場。
เคียวเทพ
น่ากินมากมาก
ไข่ปลาคุณพูนอีกแล้ว
แบบเดิม กินเท่าไหร่กำลังดี วันนั้นเยอะไป อืมอร่อย ตัวก่อนนะตัวยกแกง
ติดบัตรเข้ามาแล้วนะคะ ก็เสียบบัตรตรงนี้ เปิดไฟให้พร้อม ห้องก็คือเหมือนตัว APA เด็ดๆมาทางซ้ายมือนะคะ มีเสื้อผ้าเดี๋ยวเอามาเมะไว้ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ เป็นเตียงนะคะ เตียงอันนี้อุ้ยหันไปมองวิวก็เลิศอยู่แล้ว นี่วิวเมืองค่ะ เตียงขนาดไซส์5 ฟุต มีอะไรให้บ้างโอ้มีชุดคลุมอาบน้ำให้ ตอนนี้เหมือนได้กินบุหรี่แต่ว่า no smoking ค่ะโดนแย้งนิดนึง ก็มีตู้เย็นให้ มีเซฟให้ ชาร์จแบต แล้วก็ ชงชาได้ อุ้ยมีชาเตรียมให้ด้วย เลิศอ๋อที่มีให้กา2ใบนะคะ คือที่เนี่ยมันจะหนาวมากเขาก็เลยมีฮีเตอร์ให้ แต่ว่าช่วงนี้ไม่หนาวขนาดนั้นยังร้อนอยู่ ตอนนี้ก็คือเหงื่อออกเรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ ห้องน้ำก็คืออ่างก็เล็กหน่อย รู้สึกไม่ได้ใหญ่เท่าของเมื่อวาน ก็ถือว่าโอเค เอ๊ะอันนี้งงว่าทำไม shower ไอ้ปกติคือประเทศนี้ อ๋อ นี่ไง มากดตรงนี้ตอนแรกก็หาว่าเอ้ยมันปุ่มกดล้างอยู่ตรงไหนตรงนี้นะคะ อ้าว มีให้หมดแล้วเหรอ มีหวีมีแปรงสีฟันมีให้หมดแล้วอะที่โกนหนวด แล้วก็ hand wash ตรงนี้ hair dryer นะคะ ภาพรวมคือโอเค โอเคเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยกว้างมาก ให้ผ่านค่ะ
เลย
อย่างละชิ้นเลยเหรอ หมดยังวะ ลูกนี้น่ากินมากเลยคุณนะ ทำไมคุณพี่เขายังเหลือเหรอ แน่นมาก พี่นิวขอเก้าอี้หน่อย
ใช่เหรอ
พี่โยอยากถ่ายให้เห็น
เออเดี๋ยวมือ
นิวเห็นหลังเขาไหม ฝั่งนี้เห็นฟูจิ